น้ำร้อนๆนะฮะกับสำลีนะครับ นะฮะ นะบิดนะนะทำให้แห้งเลยนะแล้วก็ ซับท่านนะฮะไม่เช็ดครับซับนะฮะ เนี่ยดูนะเพิ่งซับนะท่านดูนะฮะ รอผิวท่านลอยขึ้นมานะฮะผิวครับ รอผิวผงท่านลอยขึ้นมาเดี๋ยวก็ลอยครับเราซับนะฮะ ไม่กล้าจุ่มน้ำร้อนแล้วยกขึ้นน้ำร้อนๆก็จุ่มลงไปนะฮะแล้วยกขึ้นแป๊บเดียวแห้งครับ ไม่อยากนะฮะไม่อยากให้ให้ให้เขาแห้งของเขาหกร้อยปีท่านดูนะฮะ ท่านดูนะฮะท่านดูเหมือนมีปลายเล็บอ่ะท่านดูนะฮะ นะท่านดูนะเหมือนมีปลายเล็บอ่ะกดตรงตะโพกอ่ะท่านดูนะ แล้วนิ้วมือชัดนะดูดีๆมิติเนี่ยนิ้วข้างบนนะประธานพรครับ นะท่านดูนะ สีท่านเป็นแบบนี้แล้วท่านดูองค์นี้เลยครับ เนี่ยห้าหกร้อยบาทเนี่ยนะฮะท่านดูนะฮะ ท่านดูหน้าตาพระแท้เนี่ยอันนี้อันนี้ไม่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 เอาไม่เช็ดอะไรเลยนะฮะถ้าท่านดูนะเสี้ยนไม้วิ่งทั้งองค์เลยท่านดูนะ วิ่งลงตรงหน้านะเขียวจนเป็นสีมอยนะฮะ หน้าอกยังเขียวนะฮะแล้วก็มีเสี้ยนไม้วิ่งท่านดูนะแล้วดูเขาหดยุบรัดนะฮะท่านดูนะ ท่านดูนะครับเขาสะบัดนะท่านดูนะเขาสะบัดท่านดูนะ แล้วท่านดูผงเลยครับ ผงท่านฟูขึ้นมานะครับ ผงปลอมก็เป็นเคมีครับท่านดูเหมือนผงสมเด็จนะท่านดูนะฮะ ถ้าชิ้นเนี้ยเป็นก้อนสมเด็จนะก็ก้อนสมเด็จนะแต่สมเด็จเขาจะละเอียดกว่านี้นะ นะอันนี้เขาเยอะนะเขาเยอะแล้วเขาจัดนะสมเด็จโตท่านไปกราบนมัสการที่กำแพงเพชรนะ แล้วไปเอาตำราการสร้างมาเหมือนกันทุกกลุ่ทุกสำนักครับผงห้าประการครับ สร้างเสร็จเหมือนหลวงพ่อปล่อยอย่างเงี้ย นะสร้างเสร็จก็เอาผงโปะที่หูนะหลวงพ่อปล่อยเนี่ยท่านดูนะ ผงนั้นผสมในเหรียญแล้วนะ ท่านดูนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยผงโปะที่หูท่านดูดิครับ นะผงสมเด็จนะโปะที่หูท่านดูนะฮะ นะครับโปะที่หูท่านเห็นไหม แล้วผงก็ผุดท่านดูนะท่านดูเม็ดผงเนี่ยผุด นะท่านดูเม็ดเนี่ยฮะท่านท่านดูโลหะเนี่ย นะท่านใส่ยศเหมือนมีบั้งนะท่านดูเลยครับ นะท่านดูนะเนื้อยังกับปีกมันทับท่านดูเลยครับ แล้วเนี่ยแร่ทองแร่เงินแร่นาคทั้งองค์ครับ ถ่ายเท่าที่ติดนะท่านดูนะท่านดูกระแสเม็ดทองคำเนี่ยฮะ แล้วยันทั้งองค์เนี่ยรอยเหล็กจานเนี่ยท่านดูในรอยเหล็กจานเนี่ย เดี๋ยวท่านดูรอยเหล็กจานตรงตรงตรงหูเหรียญเนี่ยครับ แล้วเขาเชื่อมมาเกือบร้อยปีท่านดูนะเขาหล่อเขาหล่อมาเกือบร้อยปีท่านดูนะ ท่านดูการนูนของท่านเนี่ยฮะ เขาหนูแล้วเขาหดเขารัดนะท่านดูเขารัดแล้วเขายุบนะแล้วเก้าเส้นแปดยันท่านดูนะ เก้าเส้นแปดยันเป็นอย่างนี้นะเหมือนกันหมดครับแล้วท่านดูรอยเส้นเนี่ยตรงตรงพื้นข้างล่างเนี่ยพื้นต่ำสุดท่านเห็นไหมรอยรอยรอยสะกิดผิวครับ เนี่ยจานยันทั้งนั้นนะท่านดูจานยันนะท่านดูยันเนี่ยจานทั้งนั้นนะฮะ ยันเป็นร้อยๆยันนะท่านดูเลยยันเนี่ยอยู่ตรงหน้าท่านท่านลองสังเกตสักนิดนะท่านดูเส้นนะครับ เส้นพื้นผิวตรงเก้าเส้นแปดยันและพื้นที่ต่ำที่สุดครับท่าน นะท่านเห็นรอยไหมฮะรอยเนี่ยอักขระเนี่ยรอยเหล็กจานนะครับ นะครับผมเคลื่อนไปที่อื่นแล้วนะ ท่านดูในโลหะเขาหดครับ นะแล้วดูโลหะการรวมตัวของโลหะเลยครับเม็ดผงมารวมตัวกันนะฮะท่านดูนะไม่ได้เคมีนะท่านท่านดูนะ ท่านดูในละอองเม็ดท่านดูเนี่ยละอองเม็ดเล็กๆท่านลองมองสิ่งที่ท่าน คิดว่ามองไม่เห็นแล้วท่านพยายามเพ่งเข้าไปท่านจะเป็นเห็นเป็นเม็ดนะฮะ เป็นละอองเม็ดหมดอย่างเงี้ยทั้งเหรียญครับเหมือนหลวงพ่อปไหลนะฮะเหมือนหลวงพ่อหลวงปู่ไข่เงี้ยท่านดูเป็นละอองเม็ดหมดครับ นะท่านดูนะละอองเม็ดนะฮะ นะเราไม่หลงทางนะฮะท่านดูนะฮะ เนี่ยท่านดูหน้าท่านดิฮะ เหมือนพระพุทธรูปมาตั้งไว้อะท่านดูนะฮะ คือเหมือนเหมือนเหมือนรูปร่างอะจริงๆอะนะฮะท่านดูนะ แล้วก็หดสำคัญนะฮะ หดยุบจมครับจมครับสำคัญครับ ต้องจมครับท่านดูนะ นะท่านดูนะฮะเนี่ยเนี่ยท่านดูนะฮะ เนี่ยท่านดูแท้แท้ของผงเลยฮะท่านดูนะฮะ ท่านดูโครงหน้าเลยครับท่านดูโครงหน้าท่านดูโครงหน้าทุกองค์ท่านดูโครงหน้าเลยครับ นะครับท่านดูโครงหน้านะนะท่านดูโครงหน้านะ นะครับท่านดูโครงหน้านะท่านดูผงนะฮะนี่เขียวเลยนะฮะ ท่านดูโครงหน้าท่านเนี่ย เนี่ยให้เพื่อนไปองค์นะได้มาสององค์เนี่ย ท่านดูนะครับ เข้ามาถุงหนึ่งสิบกว่าองค์มั้ง นี่ท่านดูของแท้ๆท่านดูเลยครับ ดูขึ้นเขียวแล้วผงผุดเป็นเม็ดตรงหน้าท่านดูนะ นะท่านดูนะไม่ไม่หลงทางนะ ไม่หลงทางนะท่านดูคาบเขียวเลยท่านดูเลย จัดนะครับองค์นี้จัดนะฮะท่านดูเลย จัดมากเลยท่านดูนะฮะท่านดูการเดินเหมือนจะ เหมือนมันเหมือนสิ่งมีชีวิตนะท่านดูเลยเขาไม่มีแข็งให้เห็นครับท่านดูเนี่ย นะเม็ดเล็กๆเหมือนกันนะฮะในสมเด็จในชุดเบญจาทุกองค์ท่านดูไปเรื่อยๆนะชุดเบญจาจะมีเม็ดอย่างเงี้ยทุกองค์ครับ ผงเดียวกันหมดครับท่านดูนะฮะ แล้วท่านดูเส้นนะเส้นเสี้ยนไม้นะข้างๆหูท่านดูนะ ผงผุดอะไรต่ออะไรสารพัดครับ นะท่านดูนะหน้าองค์นี้สวยนะท่านดูนะมึงเนี่ยเอาเอาน้ำอุ่นจุ่ม แล้วไม่ขยื่นนะแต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 ะท่านดูหน้าท่านเนี่ย บล็อกไม้เสี้ยนไม้ขึ้นได้เห็นเลยท่านดูนะ ท่านดูหน้าเหล็กจานลงแล้วปากท่านยาวนะมีตาแล้ว แล้วเหล็กจานผ่านลูกตาสองข้างท่านดูนะ นะเหล็กจานผ่านลูกตาสองข้าง นะผ่านตรงหูทั้งองค์นะครับท่านเป็นร้อยๆยันครับ นะเป็นร้อยๆยันแล้วสีท่านเป็นแบบนี้ท่านดูสีนะฮะ สีซอกในกับสีซอกนอกแล้วเกสรยอดเกสรทั้งนั้นท่านดูสีดิครับแล้วดูท่านพลิ้วนะ ดูการพลิ้วนะครับ นะดูการพลิ้วการยกน่องยกอะไรท่านดูนะฮะ แล้วดูนิ้วยังมีเล็บมือเล็บหูแม่โป้งท่านดูนะ นะแตกต่างนะไม่ไม่ได้ว่าเป็นรอยอะไรรอยอะไรนะท่านดูนะ นี่เหล็กจานทั้งนั้นแล้วดูสีท่านเนี่ยชมพูจัดจัดเลยนะ เนี่ยท่านดูเนี่ยเกสรเนี่ยท่านดูเนี่ย ท่านดูเกสรเนี่ย นะพระผึ่งแดดนะไม่เผานะเกสรท่านดูเนี่ย ยังได้ชมนางพญาเกสรอีกเยอะนะท่านดูนะ ท่านดูนะครับพระรอดยังอีกเยอะเลยนะท่านดูนะฮะเนี่ยดูผงไว้ด้วยการศึกษาผงสมเด็จผงอะไรผงเดียวกันหมด ผงเหมือนกันหมดนะอยู่ที่อายุอยู่ที่การกรองนะครับ สร้างเหมือนกันหมดนะท่านดูนะครับ นะขอให้ทุกท่านมีความสุขนะ ดูดิยังกับผ้าใหม่ท่านดูคราบแป้งให้ดีนะท่านดูนะ แล้วท่านดูคราบแป้งแล้วผงท่านดูแบบนี้ท่านดูนะผงเหมือนกันหมดครับ นะผงเหมือนกันหมดท่านดูนะฮะท่านดูนะฮะยังกับปีกแมงทับเนี่ยท่านดูนะเขายุบมาเขาจมมาท่านดูเนี่ยเขาจมท่านดูนะ จมยุบเลยนะครับ ครับ